สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมาทำดอกโสนนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ พี่อ้อยไม่ทอดเป็นแพนะคะ จะทอดเป็นคำๆเนาะ เวลาทานก็จะได้ทานง่ายขึ้น จะทานกับน้ำพริกนะคะ หรือจะทานเล่นๆก็ได้เนาะ เพราะว่าตัว ในนี้พี่อ้อยจะใส่ ซอสปรุงรสเอาไว้นะคะ ทานเล่นก็อร่อยนะคะ ถ้า คนเคยทานดอกโสนนะคะ ก็จะรู้นะว่าดอกโสนเขาจะมี กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขานะคะ ที่เวลาทอดนะคะ กลิ่นหอมก็จะออกมาเนาะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่อ่อนมาก แล้วก็ไม่แรงจัดนะ เดี๋ยวไหม้แล้วไม่น่าทานนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอกลับก่อนเนาะ แล้วก็ ค่อยมาดูต่อนะคะ ไม่อยากคลิปยาวนะคะ อันนี้กระทะสุดท้ายนะคะ พี่อ้อยไม่ได้ทำเยอะเนาะ เพราะว่าลูกทานไม่เป็นนะคะ พี่อ้อยก็เลยทำเฉพาะตัวที่พี่อ้อยทานเนาะ ตัวนี้นะคะ พี่อ้อยจะทาน มื้อเช้านะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่หมดเนาะ พี่อ้อยก็จะทานเย็น แต่ว่าไม่ทานข้าวนะคะ จะทานแต่ผักกับน้ำพริกเนาะ เดี๋ยว เรา ไปนำใส่จานกันเนาะ อีกนิดนึงนะคะ ยังไม่เหลืองดี ต้องให้เขาเหลืองกรอบนะคะ ถึงจะอร่อย พี่อ้อย แค่พลิกดูเนาะ ไม่ได้กลับเลย <laughs> ความชิ้นนี้ใหญ่จะใหญ่มีใหญ่อยู่2ชิ้นนะคะ คือก้นชามเนาะ ไปใส่จานกัน ทานกับน้ำพริกกะปินะคะตัวนี้ทำใหม่นะคะตัวนี้จะ ไม่ข้นเหมือนตัวที่แล้วเนาะ คือลูกเขาอยากทานนะคะเราก็เลยบอก จะทานอีก <laughs> ก็เลยต้องทำอีกครั้งนึง แต่ว่าทำเป็นผักทอดแทน ชิ้นใหญ่พี่อ้อยไม่ได้ใส่ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิชะอม <laughs> อีกแล้ว น้ำพริกกะปิดอกสโหน่ชุบแป้งทอดนะคะ <laughs> พี่อ้อยติดชะอม ตอนนั้นพี่อ้อยเห็นน้องคนหนึ่งเนาะก็ทำชะอมนะคะน้องเขาไม่ได้ทำช่องนะเขาบอกว่าวันเนี้ยเขาทานน้ำพริกกะปิกับชะอมเนาะชะอมเก็บที่บ้านอะไรแบบนี้โอ้ยพี่อ้อยอยากทานก็บอกพี่อ้อยก็ให้ลูกซื้อสิพอดีพี่อ้อยก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ออกข้างนอกกันเนาะเลยติดคำว่าชะอมมาเลยนะคะ น้ำพริกกะปิดอกสโหน่ชุบแป้งทอด มาค่ะมาทานด้วยกันร้อนๆกรอบๆเลยนะคะ ตัวชุบแป้งทอดนะคะจะทำได้หลายอย่างเนาะจะใช้อะไรพวกผักต่างๆมาชุบแป้งทอดทานกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องน้องซี ไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ